คุยกับอุ๋ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับตอนนั้นทำรายการทำอะไรก็ทำนะครับของสวนโมกกรุงเทพที่นี้เป็นฟุตที่ไม่ได้ใช้ครับซึ่งพระรูปนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆครับปัจจุบันท่านยังเป็นพระอยู่นะครับปัจจุบันก็คือปีหกเจ็ดเดือนกุมภาปลายปลายเดือนเนี่ยท่านก็ยังอยู่ใน ผ้าเหลืองอยู่นะครับก็เพิ่งกลับจากต่างประเทศเพิ่งกลับมาเมืองไทยแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับท่านครับแต่ว่าทีมงานก็มีฟุตเนี้ยที่ผมได้คุยกับท่านแล้วก็ไม่ได้ใช้แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อยครับผมก็เลยต้องเอามาตัดสลับกับอีกครั้งที่ได้สัมภาษณ์ท่านแต่ภายในวันเดียวกันนะครับก็อยากให้ลองชมกันครับว่าพระฌอนเป็นพระต่างชาติที่มีความคิดมีประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจมากๆครับกับสันติภาวันที่ที่เป็นที่พยาบาลพระสงฆ์ ป่วยระยะท้ายนะครับที่ทางวัดอาจจะไม่มีใครดูแลหรือไม่มีญาติพี่น้องไม่มีบ้านให้กลับไปที่นี่ก็รับดูแลแล้วก็พระฌอนเนี่ยนะครับอาสามาเป็นพระอยู่ที่สันติภาวันดูแลพระสงฆ์ด้วยกันที่ป่วยระยะท้ายนะครับซึ่งปัจจุบันท่านไม่ได้อยู่ที่สันติภาวันแล้วนะครับก็อยู่วัดป่าในจังหวัดในภาคอีสานนะครับแต่อันนี้เป็นคลิปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วลองชมกันครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
หลวงพี่ฌอนบวชมากี่พรรษาครับ
สามพรรษาครับผมเออยังยังแต่ก่อนก่อน ผมมาบวชรอบนึงบวชลองดูแล้วก็สึกแล้วก็กลับมาถือศีลแปดสองพรรษา
เป็นผ้าเป็นผ้าขาว
เป็น เป็นพระขาวนี่แหละใช่แล้วก็ไปจำพรรษาอยู่ในป่ากับพระ สองพรรษาแล้วก็มาบวชสาม
อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้ว
ถ้ารวมเวลาคงจะประมาณ สิบสิบสิบปีกว่าประมาณนี้
โอ้
ครับผม
มาเมืองไทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกก็มาตอนอายุสิบแปดสิบเก้าแต่มันไม่ได้อยู่ต่อเนื่องก็ไปไปไปมามา
หลวงพี่มาจากประเทศอะไรครับ
แคนาดา
แคนาดาครับ เพราะอะไรขออนุญาตถามนะครับเพราะอะไรถึงบวชครับ
อ่าฮะ ก็การบวชเป็นผลจากการปฏิบัติธรรม อ่าก็เลยผม อาตมาก็มาปฏิบัติธรรมก่อนอ่า
ที่ที่
ตอนนั้นไปเขาโคตรที่วัดเขาธรรมที่เกาะพะงาน
อ๋อ
เอ่อ ก็มีชาวต่างชาติคนหนึ่งท่านบวชพระ ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่าสิบเอ็ดพรรษา ก็ท่านไปสอนกรรมฐานที่นู่นสอนดีมากด้วยแล้วก็ ตอนนั้นผม ทำความเพียรมากด้วยแล้วก็มีความถูกมากด้วยก็เลย ผลออกดีในช่วงนั้นคือถือว่า เป็น ช่วง พิเศษที่สุดในชีวิตของผมอ่าอ่าอ่า
โอ้ดีจัง อนุโมทนาด้วยครับ
แต่ก็เป็นช่วงเป็นช่วงนะยังถูกหลายอยู่ยังกินหลายอยู่
ครับไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ครับ
ก็ชอบปฏิบัติธรรมก็เลยปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วก็มี ศรัทธาแล้วก็ ก็อยากมีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรม <coughs> ในรูปแบบที่เป็นเข้มข้นกว่าที่มันมีโอกาสทำเต็มที่ก็เลย
อ่า
มีศรัทธาที่จะออกออกบวช <laughs> ครับ
ก่อนที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยครับช่วงวัยรุ่นที่มาเมืองไทยเนี่ย
อ่าฮะ
ช่วงนั้นใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นปกติไหมครับแบบกินเที่ยวดื่ม
ถูกต้องเต็มที่เต็มที่
อ่า
<laughs> คงจะหนักกว่าคนอื่นอีกด้วย
<laughs>
ยิ่งยิ่งยิ่งก่อนผมไปปฏิบัติธรรมนะ เพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งท่าน ไม่อยากพูดว่าเป็นนักเลงนะแต่มันเขามีอาชีพที่มันค่อยไม่ค่อยบริสุทธิ์ <laughs> พาผมไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปเที่ยวสวีเดนเราไปทำนั้นด้วยอยู่แต่มันไปเที่ยวด้วย โอ้ตอนนั้นนั่งรถดีๆนั่งโรงแรมเอ่อโรงแรมดีเที่ยวกลางคืนอะไรทั้งหมดควรเป็นแบบ คนอื่นก็จะ ตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดโอ้อันนั้นเป็นภาพเป็นแบบ เป็นเป้าหมายของชีวิตแต่ตอนนั้นรู้สึก มันไม่ไหวมันเสพกามเยอะเกินมากกว่านี้มันไม่ไหวมันมันมันเบื่อมากมันแบบมันมากเกินไปเลยผมกลับมาจากกรุงเทพพักเออมาจากสวีเดนแล้วก็มากรุงเทพก็ไม่กี่วันแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม
แล้วจุดอะไรที่ทำให้เริ่มสนใจมาปฏิบัติธรรมครับ
เอ่อเพราะมันสิ่งนั้นแหละผมเอออาตมา ทำเต็มที่ ก็มีเป้าหมายในชีวิต อยากถึงเคยสั่งฝันฝันมาแบบเอออยากอยากถึงประมาณจุดนี้มีแฟนแบบนี้มีอะไรสักลายแบบนี้มีเงินมีทองประมาณนี้ แล้วก็ผมถึงถึงจุดนั้นด้วย แต่ผมรู้สึกยิ่งทุกข์มากกว่าเดิม <laughs> ผมนึกว่าเออถ้าผมถึงจุดนั้นเออผมจะมีความสุขมากนะผมว่าเออไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตผมว่าจบมันมันสบาย แต่ยิ่งถึงจุดนั้นผมยิ่งรู้สึก มันทุกข์มันแบบ มันรู้สึกมันมีแค่นี้เหรอมันแบบเออมันแค่นี้เหรอมันเกิดมามันมีแค่นี้มันมีดีขนาดนี้แล้วก็ผมยังทุกข์ขนาดนี้ผม ถ้าพูดง่ายๆมันเกี่ยวของกับชีวิตไม่เป็นไม่รู้ว่ามันบาปคืออะไรมันบุญคืออะไรแล้วก็มัน มันถูกมากกับ แล้วก็มีเพื่อนที่เคยไปทำคอร์สกรรมฐานวิปัสสนาเจ็ดวันอะไรอย่างงี้แล้วก็เขาเล่าสภาวะธรรมที่ท่านก็ผ่านมา แล้วก็บอกว่าเออมันจะช่วยเยอะช่วยการงานอะไรอยู่กับแฟนกับพ่อกับแม่อะไรมันจะช่วยให้ผมมาลงมือลงมือทำก็เลย อันอันนั้นเป็นจุดที่ผมมาปฏิบัติธรรมเพราะว่ามันรู้สึก มันทุกข์เป็นแบบข้างในเป็นแบบทุกข์มากนะเป็นทุกข์ ทุกข์จริงๆ <laughs> แต่มันมีมันไม่ใช่เป็นแบบทุกข์มันแบบ ไม่มีอะไรข้างนอกเป็นแบบลำบากอะไรมันมีทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมันควรมีความสุขมากคนอื่นก็จะเห็นภาพเป็นแบบตอนนั้นมี Instagram มี Facebook คนมันจะดูว่าโอ้คนนั้นน่าจะมีความสุขมาก <laughs> อืมอันนั้นเหตุที่มาปฏิบัติธรรมอืม
เลยมีความสงสัยเหรอครับว่าเพราะอะไรเราได้ทุกอย่างอย่างที่อยากได้แล้วเรายังทุกข์
ถูกต้อง ตอนที่ผมทุกข์มีความวิตกกังวล อ่าโรคซึมเศร้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ตอนนั้นผมยังคาดหวังเออถ้ามีความสุขแล้วเดี๋ยวมันแก้ไขได้ใช่ไหมแต่ตอนนั้นที่ผมรู้สึกว่าเออมีความสุขแล้วแต่ก็ยังมีความทุกข์รู้สึกโอ้มันเราจะออกได้ยังไงมันรู้สึก มันตอนนั้นทุกข์เป็นแบบ ทุกข์มากๆนะทุกข์เป็นแบบ
ครับ
<laughs> เออ
แล้วเพราะอะไรครับถึงเลือกมาอยู่ที่สันติภาวันเนี่ยครับเพราะว่า มันงานแน่นอนหนักกว่าเป็นพระปกติเหนื่อยกว่า
อ๋อ เอ่อผม ที่ผมคิดว่าผมรู้จักผมเห็นเว็บไซต์ like a peaceful death dot co dot th น่าจะเกี่ยวกับหลวงพ่อไพศาลก็มีกระบวนการกับการฝึกความตายแล้วก็มีเกี่ยวกับความตายแล้วก็เห็นมีสัมผัสกับพระอาจารย์วิชิต แล้วก็เขาก็พูดถึงสันติภาวันแล้วก็ ตอนนั้นผมก็มองหาที่เออมีที่ไหนในประเทศไทยที่มีการดูแลภิกษุอาพาธด้วย เลยผมอยากมามาฝึกด้วยเจ้าวัดที่วัดที่ผมบวชที่กาฬสินธุ์ ผมมีโอกาส อุปถากท่านในช่วงระยะท้ายของท่านด้วย ท่านป่วย โรค หลายโรคอยู่แล้วก็ป่วยหนักด้วย แล้วก็ปกติในช่วงนั้นพี่เลี้ยงก็จะพาไปเรื่อยๆไป <laughs> ไป เขาบริวัดบ้างไปปฏิบัติไปนู่นไปนี่ แต่ตอนนั้นช่วงโควิดด้วยแล้วก็พี่เลี้ยงก็อยู่เชียงใหม่แล้วก็ผมอยู่กาฬสินธุ์ แล้วก็หลวงพ่อก็ขออยู่ด้วยบอกก็เออเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วก็มีนัดมีนู่นมีนี่ก็เลยผมอยู่ช่วยอุปถากท่าน ก็เลย มันเกิดจากสิ่งนั้นแล้วก็ผมรู้สึกอิ่มใจนะในในในนั้นมีโอกาสฝึกด้วยแล้วก็ผมศึกษา ตอนนั้นผมคิดว่าเออโอเคถ้าผมจะปฏิบัติหลวงพ่อผมควรศึกษามันพระพุทธเจ้าว่ายังไงกับการปฏิบัติใช่ไหมแล้วก็ เขามีข้อวัด อะไรบ้างก็เลยผมมาศึกษาเออพยาบาลควรมีคุณธรรมยังไง ภิกษุที่อาพาธควรมีคุณธรรมยังไงควรทำตัวยังไง ก็เลย มันมันมันเกิดจากสิ่งนั้นที่แล้วก็ผมอุปถัมภ์อยู่กับท่านจนถึงวันมรณมรณภาพของท่านด้วย อ่า ไม่หลังจากนั้นอีกอีกไม่กี่เดือนประมาณ เดือนสองเดือนท่านก็อืม ครับ แต่มันไม่มีโอกาส ที่จะฝึก เต็มที่ว่าไม่มีใคร สอนอะไรเหมือนเหมือนที่นี่นะก็เลยผมคิดว่าเออถ้ามีโอกาสมาแบบฝึกเป็นแบบอาชีพเป็น <laughs> เป็น professional อยากอยากมาเรียนรู้มากกว่าอืม
ฟังหลวงพี่พูดแล้วตอนแรกว่าตอนเป็นโยม
อ่าฮะ
ได้เงินทองมีคนรักแล้วก็ยังทุกข์
อ่าฮะ
แต่พอมาเป็นพระภิกษุเนี่ยครับ สิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเหนื่อยด้วยตื่นเช้า
อ่า อ่าฮะ
นอนดึกมีกิจที่ต้องทำมากมาย
อืม
ไม่ทุกข์เหมือนกันเหรอครับ
เอ่อมันถูกมันคนละแบบ
<laughs>
<laughs> เอ่ออันนั้นเป็นถูก ด้วย อ่า มัน
ทุกข์ภายนอกกับทุกข์ภายในครับ physical กับ
เอ่อ ก็ว่าอย่างนั้นก็ได้แล้วก็ถูกจากไม่ เข้าใจจริงๆเป็นแบบอย่างน้อยก็ ตอนนั้นไม่รู้หลักว่าเออมันบาปคืออะไรบุญคืออะไรไม่เคยมีหลักที่จะดำเนินชีวิตมันไม่เคยมีแล้วก็มา มาปฏิบัติธรรมก็จะมีอ่าวินัยช่วยด้วยแล้วก็มีครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรช่วยด้วย แล้วก็ มันเป็นทุกข์เพื่อละเพื่อพ้นทุกข์
เป็นทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ใช่ไหมครับอ่า
<laughs> อ่านั่นแหละนั่นแหละเป็นเป็นเป็นการขัดเกลากิเลสมันมามาที่นี้ก็จะเห็น ความโกรธความความโลภความหลงมันแล้วก็มันจะค่อยๆมัน มันก็ต้อง เหมือนว่าถ้าเผ็ดอยากสวยอยากงามใช่ไหมมันต้องขาดออกใช่ไหมเออเออเออแล้วก็ต้อง
ต้องคัดนะครับ
แต่ถ้าทุกข์แบบนี้มันจะอร่อยนะเป็นทุกข์เป็นแบบกินส้มตำเผ็ดๆใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มันแบบโอ้ยมันโอ้ยมันเผ็ดแต่มันอีกสักคำหนึ่งอืมอืมอืม
อ่าครับ
ก็เลยมันถูกเพื่อสร้างความดีเพื่อเพิ่มคุณธรรมเพื่อละกิเลสแล้วก็เพื่อ ก็มรรคผลนิพพานอืมอืม
เชื่อในมรรคผลนิพพานไหมครับ
เออเชื่อเชื่อใช่ใช่ใช่
เชื่อว่ามันจะมีหนทางสู่การที่พ้นจากทุกข์โดย absolutely สิ้นเชิงเลยไหม
เอ่ออันนี้ผมอาจมายังไม่ได้ถึงนิพพานนะก็เลย
ครับครับครับ
ก็ แต่ <coughs> เหมือนว่า เหมือนว่าก่อนมาปฏิบัติธรรม มันมามีโลกใช่ไหมโลกพาธแล้วก็ พยายามลองทุกสิ่งทุกอย่างแก่โลกนั้นใช่ไหมกินเหล้าเที่ยวอะไรยาเสพติดอะไรทั้งหมด แล้วก็ไม่มีอะไรที่รู้สึกเหมือนว่าเออมันใช้แล้วแต่ลงมาปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้สึกเออมันอันนี้ช่วยโลกที่ อาตมาก็เป็นช่วยจริงๆไม่ไม่ไม่โลกทางจิตใจ
mental health เหรอครับ อ๋อครับ
<laughs> เหมือนผมประมาณเหมือนว่าเออทางเอลก็ ก็มีบ้างเหมือนกันนะแต่มันอันนี้ถือว่าโลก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 ทางใจนะ
โรคทาง mental health เปล่าครับหรือว่าไม่ใช่เลย
ไม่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 นี่ทางจิตใจล้วนๆโลกเป็นแบบโลกโลกความทุกข์ความไม่เข้าใจความ
จิตใจล้วนๆเลยอืม อ่าครับ
ซึมเศร้าความวิตกกังวล
ครับ
เออเคยมันพวกสิ่งนั้นแหละที่เคยลองมาก่อนไม่ได้ช่วยอะไรแต่ลงมาปฏิบัติธรรมก็เคยมันช่วย
อืม
เหมือนมาเราก็กินยาแล้วก็ปวดหัวมันหายอย่างอย่างน้อยก็หายเป็นชั่วคราวใช่ไหมเคย ก็เกิดความเชื่อว่าเออถ้าทำไปเรื่อยๆก็อาจจะวันหนึ่งก็ปวดหัวอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้
ครับ
อืมอืม
แล้วมีความคิดถึงทางโลกอยู่บ้างไหมครับ
มีก็ต้องมีอยู่แล้วแหละใช่ใช่เป็นเรื่องปกติยังไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นก็มีอ่ามีมี
แล้วอะไรที่ยังทำให้ยังอยู่ในผ้าเหลืองได้อยู่
อ่าก็ผมอธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย
ครับ
ก็อธิษฐานก็ ต้องพ้นเจ็ดพรรษาก่อนจะถ้าจะสึกไปทำอะไรแต่ผมอาตมาตั้งใจก็จะมา ปฏิบัติธรรม แล้วก็ สร้างความดีก็เคยทำบาปมาก่อนเยอะใช่ไหม
ครับ
ก็เลย <laughs> อยากล้าง อยากล้างบาปแล้วก็ตั้งใจ สร้างความดีแล้วก็ ที่ที่ให้ผมให้ให้อาตมายังอยู่คือ อืม มันก็มีสิ่งที่กำกำบอกว่าเออสิ่งนั้นมันไม่ใช่ยังคิดว่าเอออยากทำนู่นนี่ก็จะมีเสียงข้างในว่าก็เออมันไม่ใช่เออก็เลยยังยังสู้อยู่
เป็นกำลังใจให้ครับ <laughs>
อ่าใช่ เออ